คำถามยังไม่จบ เมื่อกี้
อ่ะ
คือหมายถึงว่า คือปัดขอให้บวชศึกษาธรรมตั้งแต่เด็กและครองเพศสมณะศึกษาธรรมตลอดชีวิต ทั้งที่ก็ทราบว่าฆราวาสก็ศึกษาธรรมได้ ความคิดนี้เป็นสมุทัยเก่า หรือมรรคที่จะทำบารมีส่วนนี้ให้เต็ม
มันเป็นสมุทัยเก่าเพราะเรามีความคุ้นเคยและชื่นชอบภาวะการอย่างนี้และอาจจะเคยเคยใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อนและเกิดความชอบใจในการที่จะเห็นภาพตนเองอยากจะให้เป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าก็เลยอยากจะจัดวางตัวเองอยู่ในรูปนั้นชาตินี้ทำไม่ได้ขอเป็นชาติหน้าดีกว่าชาติหน้ารู้แล้วว่าจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นผู้ชาย
อืม
บางทีการตั้งค่าที่ดีไว้ก็อาจจะ ตัดรอนผลที่เรากำลังจะทำเหตุปัจจุบันให้มันในครบถ้วนบริบูรณ์ก็ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
มีอะไร
ฉะนั้นทำปัจจุบันนี้
มีอะไร
เธอ
จะอธิบาย
อืม
ชอบไม่ชอบนั้นเป็นเรื่องของการสร้างภพใหม่
อืม
เมื่อเราจะเป็นไปเพื่อการละภพละชาติก็ละภพละชาติในตอนนี้เลย
อืม
มันสามารถทำได้หมดทุกคนเสมอเหมือนกันหมดเป็นเณรก็ได้ไม่เป็นเณรก็ได้การบวชไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนมีคุณธรรมมาก บวชคือการเป็นการใช้เพศนักบวช
อืม
คนบวชไม่ได้เกี่ยวกับคนที่มีธรรมะ
อืม
คนไม่บวชก็อาจจะมีธรรมะมากกว่าคนบวชก็มี
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการมีธรรมะ ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่กับว่าเป็นผู้บวชหรือไม่ใช่ผู้บวช
อืม
ใช่ไหมล่ะ บางทีคนไม่ได้บวชมีธรรมะมากกว่าบางทีคนบวชไม่มีธรรมะเลยก็มี เพราะฉะนั้นเพศก็คือเพศ การมีธรรมะคือการมีธรรมะคือการประพฤติศึกษาธรรม
อืม
ใช่ไหมล่ะถ้าการบวชแล้วทำให้คนมีธรรมะในที่บวชเข้ามาทุกวันนี้ไม่เห็นมีธรรมะ
อืม
ทำไมมีพระเลวกันอยู่เนี่ยอ่ะ
อืม
กะว่าไปอย่างนี้เลยว่าพระเลวพระเลว
อืม
ใช่ไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันมีจริงอ่ะมัน
อ่ะก็มันมีอยู่จริงใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
อ่า
พูดถูกต้องอ่ะ
พระอาจารย์คะเอ่อคำถามจากไลฟ์ค่ะ
อืม
จริงไหมครับ ถ้าเกิดตั้งปรารถนาพระนิพพานจริงจังแล้วจะมีสิ่งต่างๆมาทดสอบมากกว่าปกติ
ไม่จริงหรอก
อืม
ไม่จริงหรอก
อ่าเนี่ยได้ยินบ่อยมากเลยค่ะพระอาจารย์
ไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
เขาพูดพูดกันไปอย่างนั้นแหละ เขาพูดกันไป อันที่มันได้เจอมันก็ต้องได้เจอไม่ปรารถนาพระนิพพานมันก็ยังเจอ
อืม
นะ
แล้วที่เขาบอกว่าเหมือนยิ่งเราประกาศ สมมติเราประกาศว่าเราจะเนี่ยชาติสุดท้ายเนี่ยค่ะเขาบอกว่าอย่าพูดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรจะแบบ
อืม
มาลุมเลยทีเดียว
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ก็ปล่อย
นั่นแหละนั่นแหละคือโอกาส
อ๋อ
โอกาสที่เราจะได้ฝึกฝนจิต
แต่ว่ามา
เขาไม่มาลุมหรอก
อ๋อ
ไม่มีใครมาลุมหรอก มาด้วยเหตุปัจจัยของกรรมทั้งนั้นการปฏิบัติต่างหากที่จะเป็นตัวช่วยลดวิบากกรรม
อืม
มันจะไปเพิ่มกรรมได้ยังไง
อ่า
นายเวรบางจำพวกมาเห็นอ้าวปฏิบัติอยู่แล้วสาธุอนุโมทนายินดีไม่ก่อเวรแล้วก็หนีทีนี้
อ่า
ก็มันจะมาเอาคนผู้ปฏิบัติธรรมมันก็รู้นายเวรไม่ใช่คนเซ่อเซ่อซ่าซ่านะ
อืม
พอรู้ว่าเรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่ก็อ้าวทำดีเนี่ยอนุโมทนาได้เนี่ย
อืม
ก็ก็อนุโมทนาบุญบุญก็เกิดขึ้นกับเขา
อืม อืม
เนี่ยการปฏิบัติก็จะลดทอนเวรกรรมอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ปฏิบัตินั่นแหละกรรมยิ่งหนักยิ่งสะสมยิ่งทับถมยิ่งดึงกรรมเก่าเข้ามาต่อเติมก่อกวนบีบคั้น อยู่ไม่หยุดไม่หย่อนเจอสภาพเมื่อเจอเรามีความรู้สึกสภาพจิตที่ไม่ดีนะ นะ แล้วถ้า สภาพจิตที่ไม่ดีอันเนี้ยแล้วถูกคนรอบข้างพูดในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยจิตเรา เกิดความเครียดขึ้นใช่ไหม
อืม
ถูกบีบคั้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเจอคนสภาพรอบข้างที่ดีเนี่ยจิตที่ไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้ดีได้ใช่ไหม
อืม
การประพฤติธรรมก็เหมือนกัน คือการทำจิตหรือชำระจิตและแก้ไขจิตของเราให้มันดีได้
อื
ใช่ไหมล่ะเมื่อเมื่อจิตมันดีแล้วมันก็จะไปดึงส่วนดีๆเข้ามาตอบสนอง
ม อืม
ถ้าจิตเศร้าหมองมันก็ไปดึงไอ้ความเศร้าหมองกรรมเก่าแต่ปางก่อนเนี่ยมาตอบสนอง
อืม
นะ
เนี่ยหนูพอหนูฟังพระอาจารย์หนูก็รู้สึกว่ามีเหตุมีผลนะคะแต่สมัยก่อนเราฟังเราก็เชื่อเลยแบบงมงาย
ก็เราไม่ได้ฟังจากผู้รู้นี่ไม่ได้ฟังจากบุคคลผู้ตรัสรู้แล้ว
อืม
พุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้แล้วพระองค์วางหลักการเหตุผลอย่างเงี้ยไว้เรียบร้อยแล้วในคำสอนของพระองค์คำสอนของพระองค์ครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแต่เราเข้าไปเรียนรู้ไม่ถึง
อืม
และมีคนนำมาบอกแบบไม่ตรงในข้อเท็จจริงและไม่อยู่ในหลักการของพระศาสนา คนสอนธรรมะสอนมั่วๆกันเยอะ
อืม
เพราะเขาเป็นผู้รู้กันเยอะ
อืม
มีแต่ผู้รู้แต่ผู้ปฏิบัติไม่ค่อยมี
อืม
ไอ้เรานี่ทำมาแทบเป็นทับตายเราก็รู้อยู่อะไรเป็นอะไร
อืม
ใช่ไหมล่ะแยกแยะประเด็นทุกรายละเอียดชัดเจนทุกขั้นตอนตั้งแต่เบื้องต้นเจอกระแสรัตนตรัยรู้กระแสรัตนตรัยมันสามารถเชื่อมต่อกับจิตคนได้ก็จึงมาสอนบอกว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับพระรัตนตรัยได้ มันไม่ใช่เรื่องเกินวิสัยเราเองเนี่ยกับพระรัตนตรัยสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้
อืม
มันสามารถทำได้อย่างนั้นและเวลามันเกิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันมีคุณค่ามากกว่าห้อยพระเต็มคออีก แล้วทำไมเราจะปล่อยให้คนไปทำอย่างนั้นนะ
อืม
ค่านิยมแต่ก่อนเนี่ยยิ่งบวชหลายพรรษาเข้ามาเนี่ยเริ่มมองแล้วรูปการต้องทำเหรียญ
อืม
รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามจะเอารุ่นแบบไหน
อืม
แล้วต้องมาคิดด้วยอีกว่าเหรียญรุ่นนี้ จะ ใช้โลโก้ในการโฆษณาเรื่องของอะไร
อืม
เช่นทันใจ
อืม
สำเร็จอะไร ฉับพลัน
อืม
แบบร่ำรวยมหาลาภเนี่ยเรามานั่งคิดอยู่อย่างเงี้ยเพื่อหลอกล่อคน
การโลภการโลภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แต่ไม่มีเหรียญรุ่นไหนกันกิเลสได้สักเหรียญ
โอ้โห
มีแต่เพิ่มกิเลส
เฉียบเฉียบค่ะอาจารย์
ไม่ใช่แต่เพิ่มกิเลสทั้งนั้น และกิเลสมันก็รู้อยู่แล้วคือตัวก่อให้เกิดความทุกข์
อืม
<laughs> ใช่ไหมมีแต่ไปเพิ่มกิเลสไปเพิ่มมันทำไมเพิ่มตัวให้เกิดความทุกข์เพิ่มทำไมล่ะ มีต้องลดมันสิเนาะ <laughs> เราสอนให้พระรัตนตรัยเพราะมันชัดเจนมากับใจแล้วก้าวเข้าไปถึงโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเป็นแบบไหนอย่างไรจนเข้าถึงอรหัตผลเข้าถึงแบบไหนอย่างไรตามเส้นทางหลักการอริยมรรคนี่ เดินตามนี้ก็รู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เห็นแบบนี้ ไม่ให้มีวิธีการต่างกันเลยใช้หลักการเดียวกันทุกจริตทำตามนี้ ไม่ใช่ทำตามแต่จริตของตัวเองบอกว่าอันนี้ไม่ถูกจริตคำว่าไม่ถูกจริตก็คือไม่ถูกกิเลสของตัวเองนั่นแหละ
อืม
อืม
จิตเพราะจริตเกิดจากกิเลส
อืม
ความชอบใจเฉพาะตนเองไงมันคือกิเลสจึงปิดโอกาสการที่ตนเอง ปฏิเสธด้านที่ไม่ถูกกับจริตและไม่ได้เรียนรู้สิ่งนั้น
อืม
เลยไม่ได้ศึกษาว่าสิ่งนั้นน่ะ มันมีคุณค่าอย่างไร
อื
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ม
ก็ปิดกั้นปัญญาและทำให้ข้อมูลการรับรู้ไร้มูลความจริง
อืม
และทำให้จิตของเราปราศจากเหตุผลในการที่จะหยั่งทราบแต่ละสิ่งเนี่ยตรงกับความเป็นจริงของมัน
อืม
ก็ปฏิเสธไปตามความรู้สึกความรู้สึกมันไม่ใช่มาตรฐาน ใช่ไหม ที่จะไปตัดสินว่าอันนั้นใช่ไม่ใช่ จะเอาแต่บอกว่าถูกจริตไม่ถูกจริต <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
หลักการเดียวกันทุกอันเดียวกันเหตุของทุกข์ก็เป็นแบบเดียวกันคือตัณหาสาม ความดับของทุกข์ก็ดับแบบเดียวกัน
อืม
การปฏิบัติเพื่อจะดับทุกข์ทำไมจะต้องปฏิบัติแบบ คนละวิธีการล่ะ
อ่า
มันก็วิธีการเดียวกันเนี่ย
อืม
คือเมื่อก่อนผมจะ มักมักจะได้ยินบ่อยๆตั้งแต่เด็กว่าให้ใช้ชีวิตตามตามความรู้สึก หรือว่าตามความรู้สึกของตัวเองให้ถามความรู้สึกตัวเอง ตั้งแต่เด็กเพราะงั้นแบบตั้งแต่ตอนเลือกเรียนม.ปลายก็จะต้องถามความรู้สึกตัวเองว่าจะเลือกเรียนความรู้จะเลือกเรียนสายไหนอะไรเงี้ยครับชีวิตมันมันไปตามความรู้สึกมาโดยตลอด
อืมอืม
แต่พอมาปฏิบัติกับพระอาจารย์เนี่ยครับก็จะ ตกใจกับตัวเองที่แบบว่าที่ผ่านมาแบบหลายๆแบบสิบปีเลยครับ
นะ
ที่ เอาแต่เชื่อเอาแต่พึ่งความรู้สึกล้วนๆเลยอ่ะ
ใช้ความรู้สึกนำทาง
ใช่ครับใช่ครับแล้วพอมาเห็นตรงเนี้ยครับ
อืม
พอรู้แล้วว่ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพอเห็นแล้วว่าความรู้สึกมันเกิดจากขันธ์
อืม
เกิดจากตรงเนี้ยมันก็เลยแบบ เบรกตัวเองได้แล้วก็
ใช่
เริ่มมีปัญญาในการแบบเห็นในการปฏิบัติแล้วก็เลือกเดินเนี่ยครับ
อืมอืม
ตรงเนี้ยครับมัน
ถูก
ถ้าเกิดเป็นแบบ ผมจะตกใจกับตอนที่ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับที่แบบใช้ชีวิตตามความรู้สึกเป็นซะส่วนใหญ่อะไรไม่ชอบก็ไม่เอาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
Artist artist
<laughs> แล้ว
<laughs>
แล้วแบบคนรุ่นผมก็จะเป็นกันเยอะมาก
โอ้โหนี่นี่คือสิ่งที่อันตรายมากถ้าคนรุ่นใหม่ถ้าไม่ได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปใช้ในชีวิตจะเป็นคนที่ขาดเหตุผลมากเลย
ครับ
แล้วมันจะทำให้ระบบสติปัญญาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นและไม่ได้พัฒนาขึ้นจริงๆมันจะอยู่กับความรู้สึกที่สร้าง <coughs> อัตตาตัวตนและเป็นเกาะกำแพงป้องกันตัวเองจากเรื่องที่ตัวเองรู้สึกไม่ดีในสิ่งเหล่านั้นและทำให้ตัวเองไม่ได้เกิดการเข้าไปสู่การเรียนรู้คือไม่ได้ก้าวเข้าไปสู่โลกแห่งความเข้าใจ สิ่งนั้นที่มันมาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเพราะเราไม่สามารถที่จะหลีกเล้นจากสิ่งต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเราทั้งทางดีและทางไม่ดีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นเราจะมาเลือกเฉพาะดีและปฏิเสธอันที่ไม่ดีนั่นคือการใช้ชีวิตที่ขาดเหตุผลและไม่มีสติปัญญา สติปัญญาประดุจดังแสงสว่างใช่ไหมถ้าเรามีสติปัญญาเท่ากับว่าเราใช้แสงสว่างนำทางชีวิตแต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาเราใช้ความรู้สึกก็คือความมืดบอดนำทางชีวิตเพราะอะไรเพราะอยู่ในโลกของความมืดสัมผัสได้กับสิ่งที่รู้สึกว่าดีจึงยึดถือสิ่งนั้นว่าถูกต้องแล้วไปสัมผัสอันสิ่งที่ไม่ดีก็ปฏิเสธมันทันทีดีไม่ดีอันปฏิเสธอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้
จริงครับจริงครับ
ใช่ไหมล่ะ คำเจอไอ้ไอ้เพชรเหลี่ยมแหลมๆก็ทิ่มมือก็บอกว่าเออ มันไม่ดีโยนเพชรทิ้ง
อืม
ความรู้สึก
สาธุครับ
อ่า
ถ้ามีคำถามจากไลฟ์ เอามาถามก่อนไหม
อ่า
เอาเอาก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะค่ะ มีหลายคำถามรัวๆมาเลยค่ะพระอาจารย์
ขออนุญาตขออนุญาตแทรกก่อนนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ได้
อาจารย์ครับในในกรณีนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเราได้รับพรเนี่ยขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมผมว่า
อืม
สองสามวันเนี่ยผมว่าเอ๊ะเด็กเยาวชนเราเนี่ยนะครับมันจะต้องเจริญทางธรรมมาก่อนแล้วถึงจะไปเจริญทางโลกนี่การการบริหารประเทศก็ดีนะครับ กระทรวงศึกษาธิการครูบาอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ยการเรียนการสอนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะเน้น
อืม
ให้เห็นถึงธรรมให้เห็นถึง
อืม
ถึง
เน้นวิชาการ
อ่าไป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 ทางโลกมากกว่า
อืม
อย่างผมเนี่ยกว่าจะมาพบอาจารย์วันนี้นะฮะ
อืม
กว่าจะเห็นธรรมลางๆแล้วก็เห็นข้อมูลที่จะต้องเดินเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ชีวิตมันมาหกสิบแล้วร่างกายมีแต่แผลนะ มีแต่แผลมีแต่บาปกรรมใช่ไหมฮะ
<laughs> เห็นไหม เห็นไหมใครมาตอนเป็นเด็กได้เนี่ยโชคดีที่สุดแล้วนะเนี่ย
ผมว่าเราเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงให้ให้ให้เด็กเราเยาวชนเรา
เนี่ย <laughs> นี่นี่คือจากคนอายุหกสิบกว่าปีพูดว่าผ่านชีวิตเรื่องเรามาเลยรู้ว่าสำคัญที่สุดเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
หลักธรรมในชีวิต
เราเราจะทำยังไงให้เด็กเราเยาวชนอย่างเงี้ยมากันมาฟังกันแล้วมาเจริญทางทางธรรมแล้วถึงจะเจริญทางโลกความผิดพลาด
อืม อืม อืม
บาปกรรมบาดแผล
อืม
ความน่าอยู่ของสังคม
ใช่
การเดินตามพุทธะหรือว่าการมีชีวิตที่งดงามเนี่ย
ใช่ อืมอืม
ผมว่ามันมันมันจะต้อง คิดกันใหม่นะผมว่า
ใช่
บ้านเมืองเรา
ก็ตอนนี้ก็เลยเริ่มทำโครงการ อยากให้เธอมีชีวิตที่งดงามขึ้นมา
อ๋อครับ
โดยดึงเยาวชนเข้ามาสู่ในระบบโครงการนี้จากโรงเรียนครูแล้วก็ ผู้ที่มีความรู้ด้านต่างๆหลากหลายวิชาชีพมามามาทำโครงการซึ่ง
ครับ
งานเข้าอีกแล้วทีนี้ ถ้าไม่ทำก็อย่างว่านี่แหละมันก็จะเสียประโยชน์ในเด็กรุ่นใหม่ที่เขาจะขาดการศึกษาเรียนรู้ธรรมะ
โอ้ ครับผมครับ ครับ
ในระยะเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีหรือ สามสิบ กว่าปีเท่าที่มองเห็นก็คือเรามุ่งแต่พัฒนาประเทศชาติแต่เราขาดการพัฒนาคนในชาติมันเลยไม่รู้ว่าคนในชาติควรจะไปทิศทางไหนเราไม่สามารถกำหนดทิศทางให้เขาได้ เรา มุ่งแต่ไปสร้างวัตถุกันมากแต่เป็นการสร้างวัตถุที่ไม่ไม่สร้างสรรค์ คือมันเป็นวัตถุที่ ทำให้คนหลงยึดเกาะติดอยู่กับ ติดอยู่กับ สิ่งที่เขาเชื่อว่ามันจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ใช่ไหมฉะนั้น ถ้าเรามองเรื่องของวิชาการ มันมีความสำคัญสำคัญกับชีวิตเราแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆว่าสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดเอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ย
ครับ
จริง
ทุกวิชาไหมเอา
คืนไปหมดแล้วค่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
คืน
แล้วเราใช้จริงๆเราใช้กี่วิชาในชีวิตจริงไง
ครับ
แต่วิชาธรรมะนี่เป็นวิชาที่ต้องใช้ตลอดเวลานะ
จริง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่กลับเป็นวิชาว่างวิชาที่ต้องตัดออกจากระบบการศึกษา หรือเป็นวิชาที่
เพิ่มเกรดค่ะ ได้เกรด
<laughs> เอาไว้เอาไว้ติดรอแล้วไปแก้
เสิร์ฟมาเฉย
ใช่ใช่
ใครติดรอแล้วก็นู่นมึงไปวัด <laughs> ไปไปทำอะไรก็ได้ที่วัด
ๆไปกวาด จิตอาสา
แล้วก็มารายงานผลเออก็ก็ผ่าน <laughs> มันเป็นวิชาอย่างนี้เหรอวิชาพุทธศาสนาใช่ไหมล่ะ มันควรจะเชิดชูหลักคำสอนนำก่อน แต่ทีนี้มันก็น่ากังวลใจตรงที่ว่าเราจะใช้หลักคำสอนของ รูปแบบไหนเป็นตัวนำ
ใช่
เราจะเอาศาสนาแบบไหนเราเป็นตัวนำ
ครับ
หลักคำสอนอะไรล่ะทีนี้มันไม่มีหลักคำสอนเต๊ะไปหมดเลย
ใช่
นี่คือสิ่งที่ สังคมพุทธเรา อ่อนแอกันมายาวนานคือไม่เข้าใจตัวหลักคำสอนเพราะ ศาสนาในแล้วเวลาระยะเวลาที่ผ่านมาเราทำกันตามประเพณีและพิธีกรรมจึงไม่รู้เลยว่าตัวคำสอนที่เป็นตัวแท้เนี่ย คือตัวไหนฉะนั้น พระอาจารย์จึงได้เสนอมาโดยตลอดว่า หัวใจของพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้และเข้าใจได้ และเมื่อใดก็ตามที่คนรู้และเข้าใจได้ตัวนี้แหละคือส่วนสำคัญที่มันจะกระจายไปสู่หลักธรรมอื่นๆที่จะแตกแขนงออกไปให้เกิดการเรียนรู้และสร้างความเข้าใจในตัวบุคคล เนี่ยเด็กๆสามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ โดยเฉพาะเด็กที่มาศึกมาบวชเณรภาคฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ย นั่นแหละคือก็ได้สอนอริยสัจสี่ให้เขาให้เขาได้เข้าใจเรื่องของพระรัตนตรัยให้เขาได้เข้าใจ ก็จะเชื่อว่าส่วนหนึ่งในสิ่งที่เขาได้รับการฝึกฝนอบรมไปก็จะเขาเองก็จะนำไปสร้างประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้าได้ ตัวเนี้ย
อืม พระอาจารย์คะ
อืม
เอ่อ ที่หนูถามเมื่อวานเรื่องที่หนูจะรักษาศีลข้อที่สามอะค่ะ แล้วหนูก็เลย ยังสงสัยอยู่ว่า คืออย่างหนู ถ้าแบบเรามีคนคุยเหมือนที่หนูเคยเคยเล่าให้พระอาจารย์ฟังค่ะมีคนคุยแต่พระอาจารย์บอกว่าในกรณีของหนูเนี่ยมันก็เหมือนเป็นคู่ครองใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วถ้าอย่างเงี้ย ถ้าหนูรักษาศีลข้อที่สาม แล้วมันก็แปลว่าคนคนนี้คือคู่ครองของหนู ซึ่งหนูก็ไม่สามารถที่จะแบบ ทั้งๆที่จริงๆคือเขาเป็นแค่คนคุย แต่หนูก็ไม่สามารถที่จะเปิดใจให้ใครได้อีก ถ้าหนูยังรักษาศีลข้อสามอยู่ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อ๋อ ทั้งๆที่แบบสถานะทางโลกคือไม่ใช่แฟน แต่มันก็แปลว่า หนูก็ต้องยอมรับว่าเขาคือคู่ครอง
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ตามธรรมชาตินะตามหลักธรรมชาติแต่ตามกฎเกณฑ์ทางสังคมหรือว่าทางกฎหมายมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเพราะเขารอกฎเกณฑ์ทางกฎหมาย นะการรับรู้ทางฝ่ายญาติแต่ว่า หญิงนางหนึ่งในครั้งพุทธกาล มีความต้องใจกันกับชายคนหนึ่งในอดีตชาติที่เป็น สามีตนเองมาก่อน ก็ให้ ให้ให้ทรัพย์กับคนใช้ไป ไปไถ่ชายคนนั้นมาเพราะชายคนนั้นเป็นโจร เขาจะคุมตัวไปสู่หลักประหาร ลงลงสู่ทำโทษพอดีหญิงนางเนี่ยยืนอยู่ที่บนปราสาทชั้นบนแล้วมองลงมาที่ถนนและเห็นชายคนนี้ ก็ด้วยความที่เคยเป็น บุพเพสันนิวาสแต่ปางก่อนเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ปางก่อนเอาเอาทรัพย์เนี่ย ไปไถ่ตัวมาพอไถ่ตัวมาปั๊บนางนี้ก็ตกลงใจที่ไปอยู่กับชายคนนี้พ่อแม่ไม่รับรู้ก็เป็น เรียบร้อยแล้วสามีภรรยากัน แม้กฎทางสังคมจะไม่ยอมรับก็ตามมันมันก็เป็นโดยโดยหลักโดยธรรมชาติอันนั้น ฉะนั้นคำว่าซื่อสัตย์ก็ต้อง ต้องซื่อสัตย์อย่างเงี้ย
แต่ถ้าสมมติสองฝ่ายตกลงกันว่าเธอจะยังไงก็ได้ฉันจะยังไงก็ได้หมายถึงว่า
อืม
สมมติว่าเป็นการตกลงระหว่างสองคนเนี่ยค่ะพระอาจารย์ว่าเรายังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะเพราะฉะนั้นเธออยากจะมีใครระหว่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยอันนี้ถ้าตกลงกันเองอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
ก็ไม่ถือว่าเป็นผิดศีลข้อสาม หรือเปล่าคะพระอาจารย์
มัน มันก็ต้องมีขอบเขต นะเรื่องของการที่ จะไม่ไปเกินกว่าการที่จะแค่ คุยและเรียนรู้ศึกษาใจกัน
อืม
มันก็ต้องอยู่แค่แค่นี้ต้องไม่ไปเกินกว่านี้
อืม
จึงจะสมาทานศีลข้อนี้ได้ถ้าไปเกินกว่านี้แล้วเนี่ย มีความสัมพันธ์ส่วนตัวนั่นก็คือการเป็นแล้วโดยธรรมชาติ
อื
อืม
ม
อาจารย์ถามวันนั้นยังยังยัง